ครับสวัสดีครับ พอดี สิ้นเดือนนี้ก็จะย้ายร้านนะครับนะ เพราะฉะนั้นของบางอย่างที่ปลูกลงดินนะครับผมเราย้ายไปไม่ได้ใช่ไหมครับต้องทิ้งไว้ให้เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านเช่า เพราะฉะนั้นเราเอาไปเท่าที่เอาได้นะครับนะอะไรที่ตัดยอด ชำได้ก็ตัดยอดไปนะครับอย่างเช่นมะละกอต้นนี้นะครับนะนี่เห็นไหม เนี่ย เป็นพันธุ์ดีครับผมเป็นพันธุ์กระเทยนะครับลูกใหญ่นะนี่ผมเอายอดเข้ามา ตอนไปรอบนึงแล้วนะครับนะ เลยเขามีกิ่งมาหลายกิ่งวันนี้ก็เลยเสียดายครับนะ จะทิ้งไว้เขาทั้งหมดก็ เสียดายเอาไปบ้างดีกว่านะครับ ผมก็เลยตัดนะตัดยอดมานะครับนะ นี่ครับผมตัดยอดมาครับ เดี๋ยวจะไปปักชำในกระถางนะครับนะ คิดว่าคงน่าจะไม่มีปัญหานะครับน่าจะติดนะครับนะ เดี๋ยวจะปักชำครับผม ลองดูนะครับนะ มะละกอนะครับเราสามารถตัดยอดนะครับไปปักชำได้ครับผมแต่ว่าต้องเอาใบออกให้เกือบหมดแล้วครับนะ นี่ครับ เอาไปเลยครับผมใบแบบนี้ครับผม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคายน้ำมากเกินไปนะครับเดี๋ยว แค่นี้พอนะครับผมแล้วแค่นี้ครับ คนอีกหน่อยนะครับผม แล้วก็เอาไปปักชำในกระถางนะครับแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับนะ เพราะว่าผมเคยปักชำมาก็ติดนะครับนะ ลองดูนะครับผมนะอะไรที่เราเอาไปไม่ได้ขยะขุดต้นไปไม่ได้นะครับนะ <laughs> แล้วก็ตัดยอดตัดบางส่วนไปครับผมนะ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ